สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้อลิสจะมาเปิดไพ่เกี่ยวข้องกับดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งตอนนี้เดินหน้าแล้วอยู่ในเรือนที่ 10 ก็คือเรือนกัมมะนะคะ เกี่ยวข้องกับการงานของคุณ มาดูกันเลยนะคะว่าดาวดวงนี้เดินหน้าแล้วส่งผลอะไรต่อชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะไพ่ Tower นะคะ ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแล้วมีไพ่2ดาบขึ้นมานะ ดาวของพระพฤหัสเนี่ยนะคะมาจาก2เรือนของคุณมาดูกันเลยว่ามาจากเรือนอะไรนะคะ อันนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ 1 2 3 4 5นะคะมาจากเรือนที่ 5 เรือนธนูนะคะ เรือนปุตตะของคุณปุตตะเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร ปุตตะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารลูกน้องนะคะ ความรักใหม่ๆก็ได้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์การเรียนรู้การพัฒนาตนเองในเรื่องบางเรื่องนะแล้วก็มาจากเรือนที่ 8 ของคุณค่ะ 5 6 7 8 นะคะ ชาวมีนนะคะ เรือนที่8เนี่ยคือเรือนมรณะนะ มันเกี่ยวข้องกับความตายนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ความตายในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าสมบัติจากคนตายเงินมรดกเงินสินไหมทดแทนนะ หรือว่าค่ารักษาพยาบาลแบบนี้นะคะ หรือว่าเงินที่มาจากต่างประเทศ การโยกย้ายอะไรบางอย่างแบบกระทันหันมากๆเนี่ย ถ้าคุณนะได้พบเจอกับอุปสรรคก่อนหน้านี้ชาวสิงห์แล้วช่วง 2 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาร์นะคะ ซึ่งมาจากเรือนอริเนี่ยนะคะ เรือนมังกรเนี่ยเล็งลัคนาราศีคุณอยู่เล็งก็คือประจันหน้ากันเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครพบกับการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นบุคคลอันเป็นที่รักครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ หรือว่ามีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วคุณกำลังรอเงินนะคะ เป็นรอเงินสินไหมทดแทนเงินจากสินสมรสเงินจากการแบ่งมรดกอะไรพวกนี้นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลยนะคะไพ่ Tower ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ยมันหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่กระทันหันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะหลายคนได้พบเจอนะคะชาวสิงห์ในช่วง2ปีครึ่งที่ผ่านมามีการโยกย้ายแบบกระทันหันนะคะมีการจากเป็นจากตายมีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นนะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะต้องพบเจอกับเรื่องนี้นะโอเคไพ่ใบที่2นะคะขึ้นมาก็คือไพ่2ดาบนะคะ2ดาบขึ้นมาคือมีความสับสนในเรื่องบางเรื่องนะคะตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะเอาอย่างไรดีซ้ายดีขวาดีจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะหรือว่าความรักก็ได้แต่เชื่อว่าในปีนี้นะคะตั้งแต่เดือน5เป็นต้นไปเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยชาวสิงห์คุณจะมีการตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องที่ตอนนี้คุณไม่รู้จะเอายังไงดีละล้าละลังอยู่นะคะจะเป็นได้ทุกเรื่องนะความรักก็ได้นะคะหรือว่าการงานจะย้ายดีไหมนะคะจะเปลี่ยนดีไหมนะหรือว่าจะออกมาจากความสัมพันธ์ดีไหมอยู่กันแล้วก็แบบทะเลาะกันมีการอึดอัดกันอยู่นะเพราะตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวดาวราหูนะคะซึ่งเป็นดาวประจำ เรือนปัตตนิของคุณเนี่ยนะคะจะมาเล็งลัคนาราศีคุณแทนแล้วดาวเสาร์เนี่ยเดี๋ยวมันจะย้ายออกไปนะคะดาวแห่งความอึดอัด ดาวแห่งความ อดทนอดกลั้นเนี่ยมันจะออกไปนะ มีไพ่ Magician นะคะขึ้นมา Magician จะโดดเด่นที่สุดเกี่ยวกับเรื่องงานโดยเฉพาะงานใหม่ ปีนี้ทั้งปีถ้าชาวสิงห์คนไหนเนี่ยมี plan อะไรบางอย่างในหัวแล้วคุณได้พับเก็บกระเป๋าไปแล้วนะ ถ้าคุณเอามาปัดฝุ่นใหม่นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเลย เป็นไพ่ของการเดินทางนักเดินทางก็ได้ คุณอาจจะได้เดินทางไปในที่ใหม่ๆนะคะ อย่างที่คุณไม่เคยไปมาก่อน แล้วพบเจอกับโอกาสช่องทางอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตค่ะ มีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ย ชาวสิงห์นะกว่าจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้ หรือว่าปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะ มันจะไม่ได้ง่าย มันจะต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะ หรือว่ารอแล้วรออีกนะ พอไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ย มันคือไพ่ของชัยชนะก็จริงนะ แต่กว่าจะได้มันมานะคะ จะต้องใช้ความมุ่งมั่นอดทน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยพึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้ด้วย มันจะต้องใช้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักนะ แต่ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาหนึ่งดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าจุดเริ่มต้นของความสำเร็จความสมหวังในสิ่งที่คุณอยากจะได้นะคะ อย่าเพิ่งย่อท้อ อย่าเพิ่งหมดหวังไปซะก่อนนะคะ ชาวสิงห์นะ มีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา ไพ่ Victory ค่ะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ย มันไพ่เกี่ยวกับการงานขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคะ เด็กถือไม้เท้า Magician ขึ้นมาพร้อมกัน การเดินทางใหม่ๆ สนใจเรื่องใหม่ๆนะคะ หรือว่างานใหม่ก็ได้ ใครเนี่ยนะ สมัครงานรองานไว้อยู่ แล้วมันมีเหตุที่จะต้องได้เลื่อน หรือว่าคุณรอแล้วรออีกนะคะ ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้นะ เพราะว่าไพ่ Magician ขึ้นมากับเด็กถือไม้เท้าเนี่ยมันขึ้นมาพร้อมกัน แล้วมีหนึ่งดาบเนี่ยนะคะ ขึ้นมาด้วยคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จค่ะ มีไพ่ Devil นะคะขึ้นมา มีไพ่ Devil ขึ้นมา ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปเนี่ย บางทีคุณอย่าเพิ่งหมดหวังและกำลังใจไปก่อน คุณได้ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาแล้วเนี่ย คือชัยชนะเหนืออุปสรรค หรือว่าในช่วงนี้เนี่ย คุณมี passion กับอะไรบางอย่างมากๆ ลุ่มหลงกับอะไรบางอย่างมากๆเลย แล้วคุณเนี่ยต้องการที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จด้วย ถ้าในด้านความรัก เวลาไพ่ใบนี้ Devil ขึ้นมานะคะ ในช่วงนี้เท่านั้นนะ คุณอาจจะต้องระวังคนที่เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะมีคนคบอยู่ก่อนแล้ว หรือว่าคนที่เข้ามาหาคุณตอนนี้ คุณอาจจะเป็นแค่ลักเผื่อเลือกของเขาก็ได้นะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ มีชาวมังกรนะคะ เป็นชาวประจำไพ่นะ โอเค เปิดต่อนะ มีไพ่3ถ้วยนะคะ ขึ้นมา 3ถ้วยคือการได้พบเจอ connection ใหม่ๆนะคะ ผู้คนใหม่ๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆได้แล้ว กิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยนำพา connection ใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆมาสู่ตัวคุณเอง ถ้าเป็นในด้านความรักเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักจากคนรอบข้าง หรือว่าเพื่อนเนี่ยแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักได้ค่ะนะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมา 3ถ้วยขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย จะบอกว่าบุตรหลานบริวารของคุณนะคะ จะนำข่าวดี มาให้แก่คุณนะหรือว่าคนในที่ทำงานลูกน้องของคุณในที่ทำงานเนี่ยจะนำโอกาสใหม่ๆการเงินที่ดีหรือว่าลูกค้ารายสำคัญเนี่ยมาบอกกล่าวแก่คุณนะคะเพราะว่ามาจากเรือนปุตตะด้วยดาวพระพฤหัสเนี่ยแล้วอยู่ในเรือนการงานของคุณอยู่นะหรือว่ากำลังจะได้พบความรักใหม่ๆก็ได้นะเพราะว่า3ถ้วยมันขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วมาจากเรือนปุตตะเนี่ยหมายถึงว่าการได้พบเจอความรักใหม่ๆเราเข้ามาทำให้สบายใจแต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะต้องเช็คนิดนึงเพราะมันมีไพ่ Devil เนี่ยมันขึ้นมาด้วยคุณเป็นตัวเลือกหนึ่งในนั้นก็ได้หรือว่าอีกความหมายหนึ่งนะมีความคลั่งรักกันมากๆนะเหมือนกับหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะ Devil เนี่ยมันคือความลุ่มหลงอะไรบางอย่างลุ่มหลงคนนะคะลุ่มหลงในด้านการทำงานหรือว่า passion ได้เช่นกันค่ะแล้วคุณเนี่ยได้ไพ่ The Sun นะคะขึ้นมา ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมานะคือไพ่ The Sun มีคนบอกว่าไพ่ Tower เนี่ยมันเป็นไพ่ที่แย่ที่สุดในสำหรับยิปซี สำหรับอลิสนะ ไพ่ที่แย่ที่สุดในสำหรับยิปซีอ่ะอาจจะไม่ใช่ Tower ด้วยซ้ำนะคะเป็นไพ่อีกใบหนึ่งนะคะเป็นไพ่ที่อลิสไม่ชอบที่สุดเลยก็คือไพ่ Hangman มันคือการรอคอยแล้วเวลาการรอคอยขึ้นมาเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะรอไปถึงเมื่อไหร่ไง Tower เนี่ยเวลามันขึ้นมานะมันคือจบปุ๊บแบบกระทันหันเราเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ Hangman เนี่ยไม่รู้จะรอไปถึงเมื่อไหร่ชาวสิงห์นะคะคุณได้ไพ่เนี่ยจาก Tower แล้วมันเปลี่ยนเป็น The Sun นะความพยายามของคุณนะคะมีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ยความพยายามความบากบั่นความอดทนต่อสู้ในช่วง2ปี3ปีที่ผ่านมาของชาวสิงห์นะมันจะไม่สูญเปล่านะคะใครรองานใหม่ๆอยู่เนี่ย The Sun ขึ้นมาแล้วนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์อะไรที่คุณอยากจะทำโอกาสจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับการทำงานเนี่ย The Sun ขึ้นมามันจะมีทางออกมีแสงสว่างนะคะช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นตัวของตัวคุณเองก็ได้นะหรือว่ามีใครบางคนนะคะจะเป็นบุตรหลานบริวารหรือว่าคนที่คุณสนิทด้วยเพื่อนสนิทเนี่ยอาจจะให้คำปรึกษาคุณในเรื่องบางเรื่องได้เนี่ยมีไพ่3ถ้วยขึ้นมาแต่ท้ายที่สุดนะคะก็คือ 80-90% เนี่ยเป็นความสามารถเป็นความอดทนความอุตสาหะโดยตัวของตัวคุณเองค่ะเพราะมีไพ่เนี่ย1ดาบขึ้นมาเด่นเป็นสง่าเลยนะ The Sun มันได้ทุกด้านนะคะเวลามันขึ้นมาเนี่ยจากการงานการเงินหรือว่าความรักได้เป็นไพ่ของคนดวงเฮงได้เช่นกันนะคะไพ่ The Sun เนี่ยมันหมายถึงว่าไม่ว่าจะคุณจะล้มสักกี่ครั้งเนี่ยคุณก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้หรือว่ามันจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยเปิดทางนำทางเป็นแสงสว่างเนี่ยให้คุณสามารถค้นพบกับคำตอบหรือว่าแก้ปัญหานั้นๆกับอุปสรรคที่คุณกำลังพบเจอได้เช่นกันค่ะ ใครที่ก่อนหน้านี้มีเหตุที่จะต้องได้เลิกลาจบความสัมพันธ์ แบบจบไม่สวยนะเวลา Tower มันขึ้นมานะคะ ความรักใหม่ในปีนี้ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะเป็นความรักแบบ Devil เนี่ยคือพิศวาสแบบลุ่มหลงกันมากๆนะคะ เข้ามาทำให้คุณเนี่ยสบายใจมีไพ่สามถ้วยขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีนิสัยคล้ายๆกับคุณได้เช่นกันนะคะแล้วมีไพ่ The Sun เนี่ยคือทำให้คุณเนี่ยสดใสกลับมามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะ The Sun ไพ่ใบนี้มีดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่ก็คือเป็นดาวของคุณเอง โอ้ยชาวสิงห์คุณไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune กับไพ่ The Sun เนี่ยเป็น 2 ไพ่นะคะ มันมี 3 ไพ่นะที่ดีที่สุดในสำรับยิปซีนะคะ แล้วคุณได้ 2 ไพ่เนี่ยแล้วมันมาติดกันด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องแบบมีความสับสนอะไรบางอย่างนะคะ แต่เชื่อว่าเนี่ยพอไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะ คุณสามารถที่จะตัดสินใจหรือเลือกทางเดินชีวิตได้ด้วยตัวของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเนี่ย บางคนจะออกดีไหมนะนะคะ จะเลิกดีไหมในด้านความรักแบบเนี้ย ไม่รู้จะเอาอย่างไรดีนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดอะมันมีการเลือกกันเกิดขึ้นนะคะแล้วคุณได้ออกมาค้นพบกับ The Sun กับ Wheel of Fortune เนี่ยนะ Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบนี้มีดาวพระพฤหัสเลยนะคะ เป็นดาวประจำไพ่นะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าการได้พบคู่ที่มา support เกื้อกูลกัน เป็นคู่ Destiny นะ คือเป็นคู่พรหมลิขิตนะ ถ้าคุณได้จบความสัมพันธ์ไปเนี่ย ดาวเสาร์เล็งลัคนาราศีคุณอยู่นะคะ ใครที่ไม่ใช่เนี่ย มันจะไม่ได้มีเกณฑ์ได้ไปต่อนะ แล้วยิ่งมาจากเรือนอริของคุณด้วย ไพ่ใบนี้นะคะ ได้พบคู่แท้ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ย มีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะ เงินจากสมบัติ เงินจากมรดกเนี่ย แล้วอย่างที่อลิสบอกเลยนะคะ ดาวพระพฤหัสเนี่ยมันมาจากเรือนลัคนาราศีมีน เป็นเรือนมรณะของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจากด้านต่างประเทศ เงินจากการทำงาน เงินก้อน เงินแบ่งสินสมรส เงินจากการตาย เงินจากกองมรดกเนี่ยเงินก้อนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้นะ Wheel of Fortune ขึ้นมา หรือว่าชีวิตของคนเราไพ่ใบนี้นะคะ มันสามารถพูดได้ว่า มันมีขึ้นมีลงนะ ไม่มีใครสุขได้ตลอด แล้วก็ไม่มีใครพบเจอกับความทุกข์ได้ตลอดนะคะ คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ แล้วมันดีด้วย เพราะมันตามไพ่ The Sun นะคะ ขึ้นมาคือไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับค่ะ อลิสขอใบสุดท้ายให้กับชาวสิงห์นะ มีไพ่สามไม้เท้าเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับการทำงานจะโดดเด่นเป็นที่สุดนะคะสำหรับชาวสิงห์ เรื่องที่โดดเด่นนะ energy ไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากอะไรที่มันแย่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตความคิดความรักหรือการทำงาน พบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่านะ ส่วนในด้านการทำงานเนี่ย ใครรองานไว้อยู่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ค่ะ มีไพ่ Magician เนี่ย เป็นไพ่เกี่ยวกับงานใหม่ จะเป็นงานของเราเองนะคะ คุณงานประจำคุณก็ยังทำอยู่ คุณอาจจะอยากทำอาชีพเสริมรายได้เสริมเนี่ย คุณมีโอกาสเลย เป็นไพ่ของการเดินทางได้นะ สามไม้เท้าขึ้นมา คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นระวังปัญหาสุขภาพด้วย การเดินทางของคุณเนี่ยอาจจะนำพาสิ่งใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆ เข้ามาพบเจอคุณ เพราะมันมีไพ่ของ connection เนี่ยคือไพ่ของ3ถ้วยนะคะ ขึ้นมาเป็นมิตรภาพ มันคือไพ่ของ friendship นะ มิตรภาพเข้ามามอบสิ่งดีๆให้กัน จะเป็นความรักโอกาสหน้าที่การงานหรือว่าการหาเงินได้ ปากของคุณในช่วงนี้จะพารวยเนี่ยสามไม้เท้านะคะ มันขึ้นมา มันคือการใช้วาทศิลป์คำพูดโน้มน้าวจิตใจนะคะ ในเรื่องบางเรื่องเราคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะนะส่วนในด้านความรักนะคะ ขึ้นมาค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะคะสำหรับคนที่มันไม่ไหวจริงๆ แต่อย่างที่บอกเลยค่ะ ไม่ใช่ชาวสิงห์ทุกคนนะ เพราะดวงพื้นฐานแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันออกไปมากๆ ถ้าคุณได้จบความรักที่มันแย่ๆมานะคะ มีไพ่ Tower ขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะได้พบรักเข้ามาแบบกระทันหันในปีนี้ มาเรียนรู้จักนิสัยใจคอกันแล้ว คุณอาจจะมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นไพ่ The Sun ขึ้นมา หรือว่าโหมีการแบบคลั่งรักกันสุดๆนะคะ ไพ่ Devil ค่ะ มันขึ้นมานะ วันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ขอบคุณค่ะ